ไฟตู้เย็นดับ ไฟตู้เย็นไม่ติด ให้ทำการถอดปลั๊ก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูยึดฝาปิดเทอร์โมสตัต หรือฝาปิดขั้วหลอดไฟออก เอาสกรูออก แล้วเปิดฝาปิดขั้วหลอดไฟออก จากนั้นหมุนหลอดไฟเก่าออก โดยการหมุนหลอดไฟออก ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา เอาหลอดไฟเก่าที่เสียหรือขาดออก แล้วเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ที่มีขนาดเท่ากันใส่ โดยการหาขนาดของขั้วหลอดไฟตู้เย็น ให้ทำการวัดด้านยาว และด้านกว้างของขั้วหลอดไฟ เมื่อได้ขนาดและหลอดไฟใหม่แล้ว ทำการหมุนหลอดไฟใหม่เข้ากับตู้เย็น โดยการหมุนหลอดไฟเข้า ให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วปิดฝาครอบเทอร์โมสตัตหรือตัวควบคุมอุณหภูมิตู้เย็น แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูเข้ายึดไว้ให้แน่นทุกตัว โดยการขันสกรูเข้า ให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา ขันเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วทำการเสียบปลั๊ก แล้วก็สามารถนำตู้เย็นไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ